สวัสดีนะคะ ตรงนี้คือ ที่ออกกำลังกายแห่งหนึ่งของเรา หลังจากที่วิ่งมา จากห้อง ประมาณจากห้องมาถึงนี่ก็ประมาณสองกิโล สองกิโลกว่าๆ แล้วก็จะวิ่งไปกลับตอนนี้คือขากลับแล้วค่ะ ก็เลย แวะแวะแวะทักทายเพื่อนๆซะหน่อย ขอเวลาหอบ แป๊บนึง บรรยากาศดีมากเลยนะ ความโชคดีที่เราสร้างได้ทุกวัน จากตัวเราเอง เมื่อก่อนนี้ เมื่อ ต้นเดือนที่แล้ว ต้นเดือนที่แล้วก็จะ ก็ จะฝึกตัวเองแค่ เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเอง ตอนแรกอะ ตื่นมาเก้าโมงไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด ตื่นมาแปดโมง อาบน้ำแต่งตัวเสร็จกินข้าวเก้าโมงลงมาเดินก่อนที่จะเข้าทำงานสิบโมง ทีนี้ มันก็เหมือนว่าเฮ้ยมันใกล้ไป เราก็เลย ตั้งเป้าหมายของเราใหม่อีกอีกครั้ง ทีนี้เราพอมันเข้าหน้าซัมเมอร์แล้ว <coughs> จากที่เราเดินลงมาทำงานเราก็เห็น คนเข้ามาวิ่งกันเยอะๆวันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ เดินลงมากับเพื่อน ก็เลยชวนกันเฮ้ยเพื่อนเขาไปวิ่งกันทางนู้นอ่ะเราไปดูกันไหม แต่ที่เราไม่เคยมานะแล้วก็มาดูไป เราก็วิ่งไป เราก็เดินตามตามคนบ้านนี้เขาแหละ เราก็วิ่งตามเข้ามา เฮ้ยเรามาเจอตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้แหละเราจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วนะ จากการที่เราแค่เดินครึ่งชั่วโมง เดินไปที่ทำงานเก้าโมง เก้าโมงเข้าทำงานก็ เก้าโมงสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้สี่สิบห้านาทีเราก็เลยบอกเออเฮ้ยเพื่อนเราเราไปวิ่งที่นี้เราจะลงมาวิ่งตอนหกโมงเช้า กลับขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานตอนสองโมงโอเคกว่า work กว่าแล้วทีนี้มันก็เหมือนว่าเราได้มีเวลาออกกำลังกาย ที่เยอะขึ้น เขาบอกว่า คนเราการการ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง อันนี้คือฟังจากดรสมชายท่านพูดไว้ การที่คนเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคือเราต้องเห็นประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลง เออเราก็ได้มาคิดเลย เราเราไม่ได้ทำเพื่อใครเราก็ทำเพื่อตัวเรา เราทำเพื่อตัวเราเพื่อสุขภาพของตัวเรา เราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง จากประโยชน์ที่เราเห็นคือการออกกำลังกายเนาะใครๆก็รู้ออกกำลังกายสุขภาพดี ออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดี เมื่อเรารู้ประโยชน์ของของการออกกำลังกายแต่หลายๆคนก็ แล้วแต่บางคนก็จะออกช่วงเย็นๆอย่างเราช่วงเย็นเราไม่มีเวลาเราทำงานสิบโมงถึงสี่โมง เราก็เออตอนเช้าเรามีเวลาจาก ที่เราตื่นขึ้นมาจากเมื่อก่อนตื่นขึ้นมา <coughs> ไถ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  อินเทอร์เน็ตเล่น เฟซบุ๊กไลน์อะไรแล้วแต่เต็มไปหมด ก็หมดเวลาไปแล้วชั่วโมงสองชั่วโมง เมื่อเราเห็นประโยชน์แล้วเออเราอยู่นี่ แล้วในยุคยุคโควิด ยุคอย่างเงี้ยสุขภาพต้องดี สุขภาพดี เราถึงจะเหมือนว่าเออการเจ็บป่วยมันก็จะได้น้อยลง เมื่อเราเห็นประโยชน์ของ ของสิ่งที่เราที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว เราก็ลงมือทำวันนี้วันแรกค่ะวันนี้วันแรกวันนี้วันแรกที่ที่เริ่ม เริ่ม ออกกำลังกายที่ที่เปลี่ยนเส้นทางวันนั้นแค่มา survey <laughs> วันนั้นที่มากับเพื่อนคือคือเรามา survey เส้นทาง เออเส้นทางทีนี้คือ พอช่วงหน้า summer มันจะอากาศมันก็กำลังพอดีพอดีเย็นๆสบาย พอเราวิ่งสักพักเราก็จะจะได้เหงื่อไม่เยอะ เพราะอากาศมันเย็นได้เหงื่อไม่เยอะแต่คือการสูบฉีดของหัวใจเราเรารู้ว่าการเลือดที่มันสูบฉีด รู้สึกหัวใจเรามันเต้นแรงขึ้นโอเคดีดีดีมันก็คือดีสำหรับเรา ก็เลย เปลี่ยนคือเป้าหมายทีนี้คือเราก็จะต้องมาที่นี่ มีพันธสัญญากับตัวเองว่า ช่วง summer มานั่งรับวิตามินอีวิตามินดี <laughs> วันละครึ่งชั่วโมงแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นมีแดดเลยตอนนี้แดดยังไม่มาเลยเออเราก็ก็เออโอเคสักพักก็คงจะมาละมองเห็นแสงลำไรละ <coughs> ยังไงก็ คนเราเนาะเริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงจากจุดเล็กๆตัวเราเองนี่แหละ จากเมื่อก่อนเลิกงาน เลิกงานมาไม่มี <laughs> นั่งดื่มกับเพื่อน พอตอนหลังพอเราเลิกดื่ม เพื่อนที่เคยดื่มเขาก็ไม่มากับเราละ เราก็จะเปลี่ยน <laughs> เพื่อนที่เคยเพื่อนที่เขาดื่มเขาก็จะไปดื่มกับเพื่อนกลุ่มที่ดื่มตัวเราเออเราคิดว่าเราอยากเปลี่ยนตัวเรา เราอยากออกกำลังกาย เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเรามาออกกำลังกาย เราก็จะมีเพื่อนในกลุ่มที่ออกกำลังกาย เมื่อเรา ต้องการอยากจะเป็นสิ่งไหนเราก็จะดึงดูด สิ่งนั้น เข้ามาหาตัวเรา วันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนมาแล้วโบกมือไว้ๆอยู่ตรงลานนู้น เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย